จะแกร่งก็ต้องผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็ต้องผ่านความอดทน กราบเรียนคุณธนนท์นะคะ ประธานบริษัทค่ะ คุณดาวชยานะคะ รองประธานบริษัทค่ะ และก็กราบเรียนท่านอาจารย์ทุกท่าน และก็กราบสวัสดีเพื่อนพร้อมมิตรทุกท่านค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ผิดซีนเล็กน้อยนะคะ ให้อภัยไหมคะ ค่ะ ดิฉันลลิตาบำเพ็ญนะคะ ตื่นเต้นค่ะ กายไม่พร้อมนะคะ แต่ใจพร้อมเพราะว่ามาพร้อมมิตรค่ะ เรียนจบมานะคะ ทำงานบริษัทอยู่เจ็ดปี เข้าสู่วงการขายตรง สิบห้า ปี
โอ้ประสบการณ์เยอะ
หยุดพักไป สอง ปี ปีนี้กลับมาใหม่ค่ะ เพราะอะไรคะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย งานบริษัทมีหน้ามีตาไหมคะ มีหน้ามีตา มีหัวโขน เป็นภาพที่ยอมรับ พ่อแม่พี่น้อง ดูดีใช่ไหมคะ แต่รายได้ตอบโจทย์ไหมคะ ไม่ตอบโจทย์นะคะ ดิฉันเข้ามาอยู่วงการขายตรง สิบห้า ปี เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากขายตรง ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้บ้าน แม้กระทั่งของในครัว หอม กระเทียม พริก น้ำปลากะปิ เงินขายตรงทั้งหมดเลยค่ะ ดิฉันเป็นคนไม่เก่ง แต่ดิฉันเป็นคนสู้ ทำไม่ได้ กูไม่เลิก มาขายตรงบริษัทแรก ไม่เคยทำ เพราะเราอยู่บริษัทมาใช่ไหมคะ เราทำงานบริษัทประจำมา แต่ถ้ามึงทำได้ กูต้องทำได้ เขารับกันวันละพันถึงสองหมื่น มีชื่อพวกคุณก็จริง แต่ในนั้นไม่มีชื่อดิฉัน ไม่เชื่อ วันไหนที่มีชื่อดิฉัน จะเชื่อว่าบริษัทจ่ายจริง
นี่
ทำจนเห็นและทำได้ ทุกตำแหน่งได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยได้มาด้วยความหยาดเหงื่อแรงงาน ไม่เคยซื้อคะแนน ไม่เคยซื้อตำแหน่ง แซง upline ทุกตำแหน่งค่ะ
สุดยอด
มาที่นี่นะคะ ขอมาแซงค่ะ upline คะ
นี่
ขอมาแซงนะคะที่นี่
upline ได้ยินไหม
มาพร้อมกันกับ upline นะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว แต่ขอแซงค่ะ
อะไรบอก
เพราะดิฉัน ความจนนะคะ ความจนมัน มันกัดกินในหัวใจ ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่ข้างหลังข้างหลัง พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา มีความสุขความสบายนะคะ เงินที่ดิฉันได้มาจากขายตรงบริษัทแรก ส่วนหนึ่งรักษาพ่อแม่ป้าน้าที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด เป็นมะเร็งสามคน รักษาจนหมดเนื้อหมดตัวค่ะ วันนี้นะคะ ขอมาเริ่มต้นใหม่ที่พร้อมมิตร แล้วก็คิดว่าที่พร้อมมิตรจะพาดิฉันนะคะ ให้ไปถึงฝันได้ เพราะดิฉันมีความฝันอันยิ่งใหญ่ในหัวใจ เมื่อเช้าบอกกับสามีว่า ขอหวนคืนสู่วงการเครือข่ายอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าดิฉันมีความฝันด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ของดิฉัน ว่าดิฉันต้องสำเร็จได้ เพราะที่เดิมที่ดิฉันทำมา ดิฉันก็ตำแหน่งสูงสุด ฉัตรเพชรค่ะ เงินสิบล้านไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ขอให้คุณลงมือทำ ดิฉันเชื่อว่าพี่ป้าน้าอาทุกคนในที่นี้เก่งกว่าดิฉันมากมาย พร้อมกว่าดิฉันมากมายนะคะ ดิฉันอาจจะมาในวันนี้ด้วยต้นทุนที่ต่ำ แต่หัวใจดิฉันเกินร้อย
สุดยอด
หยุดพักไปสองปี เจ็ดเดือนที่ผ่านมา ก้าวเข้าสู่ระบบ ไปรับราชการค่ะ
เจ็ดเดือน
ตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะคะ แต่ถามว่าความมีหน้ามีตาสังคมพี่ป้าน้าอาต่างจังหวัดยอมรับ แต่รายได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท ตอบโจทย์ดิฉันไหมคะ
หนึ่งหมื่นสามพัน
ไม่ตอบนะคะ ดิฉันกำลังจะก้าวถอยหลัง ขอนับเวลาจากนี้อีกหกเดือน ปีหกเจ็ด เจอกันเต็มร้อยค่ะ
เย้สุดยอด
เมื่อเช้าสามีถามว่า คนที่เทศบาลทำไมเขาอยู่ได้ด้วยเงินเดือนเท่านี้ แต่ทำไมดิฉันจะอยู่ไม่ได้ เพราะอะไร ดิฉันตอบไปว่า คนเหล่านั้นเขาพอใจกับเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบห้า บาท แต่ดิฉันมีความฝันอันยิ่งใหญ่มากกว่านั้น
เย้
ดิฉันขออนุญาตที่จะมาที่นี่ในวันนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาในที่นี้นะคะ ที่มากันในวันนี้และเป็นกำลังใจให้กันในวันนี้นะคะ และดิฉันก็ต้องขอขอบคุณประธานบริษัทนะคะ คุณธนนท์ค่ะ ขอขอบคุณรองประธานบริษัทนะคะ คุณดาวชยาค่ะ ขอขอบคุณพี่เป็ดเก้าเก้าของดิฉันนะคะ
เจ็ดเก้าเก้า
คือเป็นคนเป็น upline คนแรกนะคะ ที่เดิมที่คอยผลักดันดิฉันให้ดิฉันได้อยู่จุดสูงสุดของที่เดิมได้นะคะ และดิฉันก็เชื่อว่าในวันนี้เขาก็พร้อมที่จะผลักดันดิฉันเช่นกันนะคะ ขอตอกย้ำในหัวใจอีกครั้งหนึ่งว่าดิฉันมาด้วยความไม่พร้อมจริงๆ แต่ดิฉันจะมาขอเกิดเป็นเบอร์หนึ่งที่พร้อมมิตรค่ะ
จัดไป
สุดท้ายนี้นะคะ
จัดไป
ดิฉันจะไม่ไปที่ไหนที่ไม่ใช่ขายตรงที่เป็น no name เพราะดิฉันมาเพราะว่าเราสัมผัสได้ ครั้งที่หนึ่งถ้าเราไปแล้วเราไม่คลิก เราจะไม่มีครั้งที่สอง แต่ณวันนั้นที่ดิฉันมาที่นี่ ครั้งที่หนึ่ง ดิฉันกลับไปคลิก ดิฉันมีครั้งที่สอง และดิฉันมีครั้งที่สาม และดิฉันก็จะก้าวต่อไปกับพร้อมมิตรค่ะ วันหนึ่งนะคะ ดิฉันจะมาช่วยพัฒนาบริษัทพร้อมมิตรให้เราเป็นเบอร์หนึ่งแซงที่อื่นให้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สิ่งที่ดิฉันมาในวันนี้นะคะ ดิฉันอยาก อยากมีมันเป็นประโยคที่ทำให้ดิฉันได้สิบล้านที่หมอเสงนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันพูดประโยคนี้นะคะ เราเป็นพ่อแม่คน เราจะไม่ส่งต่อความจนให้ลูก เราเป็นพ่อแม่คน เราจะไม่ส่งต่อความจนให้ลูก เราเป็นพ่อแม่คน เราจะไม่ส่งต่อความจนให้ลูก สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับคุณลลิตานะครับบำเพ็ญคุณทำได้แน่